สวัสดีนะคะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ หมดแล้ว <laughs> มา เป็นยังไง โอ้ โอ้ ไปลงคุกปลาช่อน <laughs> เอาไปใส่ถังแล้ว เดี๋ยวนั่นได้อีกแล้วนั่นได้อีกแล้ว
ได้ไม่ทัน
<laughs>
โอ้ใหญ่อะเดียวอะ ปลาบูน้อยปลาบู ใหญ่
ไปใส่ถังหรือปะ
เพื่อนก็ตาม
โอ้ เดี๋ยว เลย ไปเร็ว
ไม่มีปลาช่อนอยู่ตรงนี้ด้วย
เอาได้ลงข้างในแล้ว
เอากุ้งมาก่อนนะมันจะปลา
เสียงดังมาก
นี่นะครับปลาสะโดนะครับสะโดหรือจันไม่รู้นะครับสะโดใหญ่ ชัน นี่ปลาตะเพียน
ยังมีลงเหลือ เมื่อกี้ก็ไปลากจับอยู่หลังห้องน้ำนะคะอีก3 ตัวแต่ว่าปล่อยลงสระไปแล้ว
สี่ตัว
4 ตัวเหรอเอาลงสระหมดเลย
เอ้ยสี่ห้าหรือว่าห้าตัวนี่
เอาไปลงสระที่หลังบ้านหมดเลย ตัวนี้เอาใส่ถังไว้ลูกตัวนี้ พี่ตัน <laughs> นั่นนะ
อันนี้ล่ะ
เอาไปใส่เหมือนกันเลยไปใส่ถังไว้ลูก เล่นเละแต่เช้าเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ตอนแรกไม่เปื้อนนะพอเห็นปลาแล้วกระโดดคุกก็ยังไวเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ วันนี้จะเป็นบรรยากาศที่เงียบๆไปอีกหนึ่งวันแต่ก็ไม่เงียบ นะคะเพราะว่ามีเด็กๆนะคะวันนี้ที่โรงเรียนของน้องๆเขาหยุดนะคะเพราะว่ารุ่นพี่เขา มีกิจกรรมไปเข้าค่ายลูกเสือ เด็กๆก็เลยได้หยุดนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ ต้องกวาดสายตาลอกแรกมองภายในรอบบ้าน วันนี้ที่บ้านก็เงียบเหงานะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หมอนัดพ่อไปโรงพยาบาลนะคะ ส่วนพี่เอกกี้ก็ไป ขับรถไปส่งพ่อที่โรงพยาบาลเนาะ ส่วนหนูก็อยู่ที่บ้านดูแลเด็กๆ ดูแลภายในบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ ก็เลย สายตาอาจจะลอกแรกนะ เพราะว่า <laughs> ดู บ้านเรามันไม่มีรั้วล้อมรอบเนาะ มัน ใครเข้าออกมันก็ได้ง่ายไง ก็เลยเราต้องระแวดระวังนะคะ ภายในบ้านด้วยเนาะ ปลาตากแห้ง เวลาได้มาแม่ก็จะ แล่แล้วก็เนี่ยนะคะ เอามาตาก <laughs> ตรงนี้ <laughs> เป็นประโยชน์ได้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ โอ้ย มองไม่เห็นอ่ะ โอเค ปลาตากแห้ง ปลาแดดเดียวนะคะ ดู เฟอร์นิเจอร์ ดูโต๊ะต่างเวลา พ่ออยู่บ้านก็ เวลามีแรงมีกำลังพ่อก็จะนี่ค่ะ ทำโต๊ะ นั่งนะคะ ฝีมือพ่อเลยพ่อคนเดียวเลย หาเศษไม้เหลือนะคะ มาทำนะ ตั้งแต่อยู่หน้าร้านแล้ว แล้วก็นี่ภายในบ้านด้วยนะคะ ดู พ่อก็ดัดแปลง ตัวที่เป็นสีเนี่ยคือยังไม่ได้ทาสีนะ ส่วนตรงนี้คือทาสีทานี่แล้วเคลือบแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็นี่อีกอันนึง <laughs> พ่อทำเยอะมากอ่ะ อยู่ตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ เยอะเลยอยู่ในบ้านเยอะเลย พ่อฝีมือพ่อหมดเลย พ่อเป็นช่างเก่า เสียงใคร กัปตัน ก็หลังจากที่หาปลามานะคะ หลังจากที่ไม่มีใครมาซื้อแล้วเนาะ เราก็ปล่อยเลี้ยงนะคะ นี่เลี้ยง เวลาอยากกินก็ตกเอาหวานเอานะคะ ปล่อยแล้วนะคะ ออกจากกระชังแล้วเนาะ ไปกันค่ะ เราไปต่อที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านไม่มีใครนะคะ พี่ผู้พี่แหนมก็ไปโรงเรียนเนาะ ส่วนเด็กๆ ของเด็กๆไม่ได้ไปนะคะ เด็กๆหยุด หนูก็ดูเครื่องสูบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้า น้ำมันสูบไม่ขึ้นแล้วก็เดี๋ยว ให้กัปตันไปปิดนะคะ กัปตันปิดเป็น เมื่อกี้น้ำมันขึ้นเยอะ น้ำมันซึมมา แล้วก็ ปลามันก็มามุดออกมา แล้วพอแบบเนี้ย เวลาเราสูบแบบเนี้ย น้ำมันลดลง ตามร่องทางเดินที่แม่ทำเป็นทางน้ำไหล มันก็จะมีปลา แอบอยู่ละแวกนั้น เด็กเห็น ถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้ <laughs> กระโดดคุบแบบ ไม่ห่วงเพื่อนไม่ห่วงอะไรเลยนะเด็กๆคือแบบว่าสนุกอะฉันได้จับปลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันได้คุบปลาฉันได้ไล่จับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ ดูทั้งงัวน้อย ดูทั้งเด็กๆ ดูทุกอย่างภายในบ้าน <laughs> ตอนนี้ไม่มีลูกค้าแล้วก็เดินเลาะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้ ถ้านิ่งแล้วมันจะยาว <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องเดิน ดูตรวจตราภายในบ้านนะคะ เด็กๆไม่ได้ลงน้ำนะคะนี่ จะอยู่แถวๆหน้าห้องน้ำ เดินเลาะๆออกมาหาของเล่นกันละ แล้วก็หนีไม่พ้นนะคะ แห้งเจีย ชอบมากกับการหาปลา แต่ว่าเราต้องดูนะคะ จะคอยห้ามไม่ให้เขาอยู่ใน ห่างสายตาต้องให้เขาอยู่ในสายตาเรา มาละเดินออกกันมาละ นี่ก็บอดี้การ์ดเก่งมากๆเลย เก่งกว่าเจ้าโทนอีกอ่ะ เจ้าโทนเราตัวใหญ่ดูน่ากลัวแต่ไม่ได้น่ากลัวเลยอยู่ในโหมดคิตตี้อ่ะ ตอนนี้หนูก็ มองหาปลาด้วยนะคะเนี่ย <laughs> เผื่อมันบืนขึ้นมาอีก โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ พามาให้ลุ้นคุบปลากับน้องกัปตันนะคะ วันนี้ ก็เดินเลาะตะเวนทั่วบ้านเดินหลายก็เดี๋ยว ทุกท่านจะลายตาเอานะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ